ผู้สื่อข่าวรายงานทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท.ภูมิภาคภาคใต้ ร่วมกับสำนักงาน ททท.ชุมพร ระนอง นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง เพื่อทำสื่อประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง โดยนั่งเรือหัวโทงจากท่าเรือบางเบน ไปท่องเที่ยวในหมู่เกาะกำ เกาะค้างคาว และเกาะญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในทะเลอันดามันตอนเหนือ ในพื้นที่ของจังหวัดระนอง ขณะที่กำลังเก็บภาพสวยๆบนหาดทรายหัวแหลมของเกาะญี่ปุ่นนั้น คณะได้พบกับปูลวดลายแปลกๆ ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ริมน้ำ ลักษณะเหมือนปูกำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนกระดอง นายธนวัฒน์ อธิคม หรือไกด์แฮก กล่าวว่า ปูที่เห็นนั้นคือปูลายเสือหรือปูแดง มีมากในพื้นที่นี้ หน้าตาคล้ายปูม้า แต่มีลวดลายบนกระดองที่แตกต่างกัน มีเปลือกหนากว่าปูม้า รสชาติสู้ปูม้าไม่ได้ ราคาจึงถูกกว่าปูม้า ส่วนลายบนกระดองนั้นถือเป็นลายตามปกติของมัน